สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ครับเราจะมา
สวัสดีครับ
battle กัน
ใช่แล้ว
นะครับเนื่องจากว่าชุดคลื่นพิโรธเนี่ยเรายังไม่ได้ battle
ถูก <chuckles> ครับผม
จากชุดของคลื่นพิโรธเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา battle กันครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในรอบนี้
อืม
ผมกับโอบูธใครจะเป็นฝ่ายชนะไปเจอกันเลย
เฮ้ย ไปฮะครับ
เดี๋ยวเราจะมา battle วันนี้นะครับก็วันนี้ผมขอก้อยบ้างได้ป่ะ
มา เอาเชิญเอาเลย
โอเค
เอาผมหัว
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs>
โอเค ผมขอเริ่มก่อนครับ
โอเคครับ
โอเคพร้อมแล้วเปิดเลยครับ
มาฮะ
ฟูกามารุครับ
ครับฮิซุยบัสลาโอครับเรนนิเกโคกะ
โอ้โห
แล้วก็คอเล็กเรย์ครับ
รู้เลยเข้า turn จั่วครับผม
<laughs>
โอเคลงเป็นกราดอนครับแล้วก็เนสบอลครับผม
ครับผม
ไม่ บิดป้าครับบิดป้า
<laughs>
ใช้เรเดียนเก็กโคกะครับ
ครับผม
การ์ดที่ซ่อนอยู่ทิ้งพลังงานนะ
ครับผม
จั่ว2 deck นี้มันต้องถมอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ผ่านเลยครับ
โอเคครับเข้า turn จั่วครับ บัตร Battle VIP ครับ ที่มีอยู่ทุก deck ครับ
โอเค
อ่ะคอเล็กเรย์1ตัว อ่ะฮิปป้าครับ ผมใช้ อ่ะความสามารถเหมือนกันครับ การที่ซ่อนอยู่ ทิ้งพลังงาน1ใบ จั่ว2ใบ
โอเคครับ
จากนั้นใช้ stadium ครับ เสาโปเกสต็อปครับ
เฮ้ย
กดใช้เลยครับ
โอเค
3ใบเนาะ
โอเค
1 2 อุ้ย
โอ้โห
3 อุ้ย 2 อุ้ย
โอ้โหขึ้นหมดเลยครับเปิด3ใบถ้าเป็น
3 อุ้ยขึ้นเลยหมดเลย
item ขึ้นมือหมดเลยนะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นผมใช้นี่ครับ ความตั้งมั่นของฮิกานะครับ ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบครับ ทิ้งพลังงานเหล็กครับ แล้วก็ทิ้งยาวิจัยครับ
ครับผมจั่ว4ครับตามโปเกมอนของฝ่ายผม
ครับ ครับ อ่ะ ต่อไปเทอร์ VP ครับ อ่ะ เอาคอลเลกเลอีกใบนึงครับ อ่ะ ผมใช้นี่ครับ คริสตัลหมอกครับ
โอเค
อ่ะ หยิบพลังงานพลังจิตครับ จากนั้นติดพลังงานครับ ให้กับฮิซุยบาซาโอครับ
ครับ
ผ่านครับ
อุ้ยเข้า turn จั่วครับผมก่อนอื่นเลยครับผม Hyper Ball
ครับผม
ทิ้งใครครับไม่ใช้แล้ว แล้วก็ทิ้งกาเบียสครับแล้วผมเอาบิดารุครับผมขึ้นมาแล้วก็วิวัฒนาการเลยนะครับ
<laughs> สนใจใช้ไหมครับเสาโปเกสต็อป <laughs>
ไม่ใช่ มันคือกับดักผมเคยใช้ของคนอื่นแล้ว
คุณควรจะต้องใช้บริการของผมบ้าง
ผมติดพลังงานนะครับนี่ผมมีอยู่แล้วลูกอมประหลาด
เอ้ย
นี่วิวัฒนาการเลยครับเป็นกาเบียส EX ตัวนี้หมดมือนะ
แล้วไงต่อฮะ
ใช้บิดารุครับแล้วใช้ส่งต่อพลังงานครับ
อืม อ่ะ หยิบเลยครับ
ก็คือหาพลังงานพื้นฐานนะเอาเป็นพลังงานต่อสู้
ครับผม
แล้วใช้เรเดียนเกโคกะครับทิ้ง
อืม
จั่ว2ครับ1 2เอาล่ะ
ยังไงฮะ มันยังไง
ผมอยากให้พลังงานมันหล่นลงไปอีกสักลูกผมใช้ก็ได้ <laughs> ผมว่าผมใช้ดีกว่า
เฮ้ย ใช้บริการแล้วอ่ะ
3ใบ
มีไหมพลังงาน
อ้าวไม่
ไม่มีอ่ะ คุณได้เชื่อ
อันนี้ขึ้นมาไม่เป็นไรฮะงั้นผมตีเลยครับด้วยท่าไฮโดรแลนเซอร์ 160 แล้วก็เอาพลังงานนะครับจากตำแหน่งทิ้งการ์ดพลังงานต่อสู้นะครับ
ครับผม อ่าฮะ น็อกครับ ครับผม
ผมติดไปที่การ์ดอนครับ2ใบเลยแล้วก็ KO ได้นะครับ
โอเคครับ อ่ะ โดนน็อกครับ เอาเขาเรียกอะไรใบนี้ขึ้นครับ เข้า turn จั่ว งั้นอันดับแรกครับ เสาโปเกสต็อปครับ
โอเคครับ
1 2
โอ้โห
3
ลงหมดเลยแต่เขาอยากให้ลงผมรู้
<laughs> อ่ะ ใช้ Hyper Ball ครับ
ครับผม
Hyper Ball นะครับ อ่ะ ทิ้ง Lost Sweeper ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ทิ้งคนงานครับ นี่ฮะ
อ๋อ
อ่ะยุทธการครับ
โอเคครับ
ซับโก EX ครับจากนั้นครับใช้ความสามารถครับของซับโกครับเหรียญโบนัสครับอยู่ในต่อสู้จั่วการ์ด2ใบ
โอเค
1 2วิทยาการครับเป็นบีดารุครับอ่ะใช้ความสามารถของเกคุกะครับอ่ะการ์ดซ่อนอยู่จั่วอีก2ใบครับ
ครับผม
1 2
คุณต้องติด7ใบนะ
7ใบเหรอ
อ่ะคุณต้องติด1แล้วคุณต้องทิ้งอีก7อ่ะ
อ่ะติดพลังงาน1ครับจากนั้นผมต้องอ่ะผลงานครับ โอ้โห
จั่วกี่ใบแล้วเนี่ย1 2
<laughs> อ่ะกู้คืนพลังงานพิเศษครับ
ครับทิ้ง2ครับ
ทิ้งคัมเบกครับ ทิ้งคอสวิชเชอร์ครับหยิบพลังงานพื้นฐาน4ใบจากกองทิ้งขึ้นมือ
ครับผม อืม
อ่ะ4ใบอ่ะจากนั้นครับใช้คริสตัลหมอกครับ อ่ะหยิบอีก1ใบ
โทรศัพท์สีแม่
<laughs> อ่ะหยิบพลังจิตอีก1ใบครับใช้ท่าโจมตีเลยครับโปรยทองครับ
อ่ะนับมาดูเลย
อ่ะ ใบละ50ใช่ไหม
ใช่
50
1
101 150 200 250 300 350
ต้อง7อ่ะ อะไรวะเนี่ย
อ่ะโอ้โหผมจ่ายไปเยอะมากเนี่ยหมดมือครับอ่ะ
อายุสั้นมากเลยนะ
<laughs> อ่ะหยิบการ์ดรางวัล2ใบขึ้นมือครับ อุ้ยการ์ดต้องตีเท่าไหร่อ่ะ240 ป่ะ
ก็แรงอยู่ตีประมาณ500 ล้อเล่นเข้าเดินจั่ว
เฮ้ย 500เยอะมากเลย
เนสบอลครับผม
ครับผม
โอเคหาฟุกามารุครับผม
ครับผม
ใช้เนโอแลนครับ
หยิบการ์ด support
ผมเอาการ์ด support นี่ครับเซเวอรี่ครับ
โอ้ <laughs>
ใช้เซเวอรี่เลยครับจั่ว 3
ครับผม โอเคผมต้องตัดโปเกมอนให้เหลือ3บน bench โอเคงั้นผมตัดเรดี้ออกครับ
ถูก ติดพลังงานครับให้กับการ์ดอน
ครับผม
แล้วผมตีด้วยท่าแมกมาเพิร์ดครับอ่ะใส่เต็มที่3ใบก็คือใบละ60
มาลง10
180
180
ใช่แล้ว
นี่ผมก็อยู่ได้ไม่นานสินะแต่ว่าเขาไม่มีพลังงานแล้วโอเคเข้า turn จั่วครับอ่ะสาวโปเกสต็อปครับ
ครับผม
อ่ะผมใช้บิดารูครับ
โอเคครับ
จั่วการ์ด 2ใบครับบนมือมี3
โอเคครับ
1 2ครับจากนั้นครับใช้กู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับทิ้งการ์ดมือ2ใบครับ ทิ้งฮิซุอิไดโตครับแล้วก็ทิ้งพลังงานครับหยิบ1
โอเค
2 3แล้วก็4ครับอ่ะขึ้นมือ
อันนี้ต้อง 3ใบถึงจะ KO ได้
ใช่ต้อง3ใบอ่ะแล้วผมก็ใช้เหรียญโบนัสครับจั่วอีก2ครับ
โอเคฮะ
1 2ครับอ่ะเข้าทางของบอสครับเอาเรียวแรงออกมาฮะ
เอาคุ้มที่สุดเลย
อ่ะโปรยทองอ่ะ1ครับ
ได้อยู่แล้วเพราะเมื่อกี้เขาใช้
50
Retrieval
ใช่ครับอ่ะ damage 200 ครับ
ใช้กู้คืน โอเคฮะ
โอเคครับเก็บ2ใบครับ
ผมเอาฟุกามารุขึ้นไปครับเข้า turn จั่วครับผมเอานี่ออกเลย
ครับผม เอ้ย
<laughs> แล้วก็ใช้คายครับ item นะครับส่วนโปเกมอนน้ำ
อืม
หาเป็นมานาฟี่ครับ แล้วลูกอมประหลาดครับผมใช้เลยนี่มันอยู่ข้างบนมือไง
ครับผมอ๋อ
แล้วก็ลงมานาฟี่ครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้ Hyper Ball ครับทิ้งคาย2ใบเลย
โอ้โหทิ้งให้2ใบเลย
เอาเทรากิออนครับ ผมใช้บีดารุครับจั่วหนึ่ง
จวด ได้ไหม
ผมหนีครับ
เฮ้ย
เอาเทเลคิออนขึ้นไปแล้วก็ผ่านเลย
โอเคครับเข้า turn จั่วครับ
ติด1จี้ตีได้นะ แต่ไม่มี
เอ้า อ่ะผมใช้ไฮเปอร์บอลครับทิ้งใบนี้ไฮเปอร์บอลใบนึงครับ อ่ะ หยิบเป็นซับโกครับ EX โอเคอ่ะใช้บิดารูครับตัวหนึ่งใบบนมือมี4ครับตัวหนึ่งใบครับวิวัฒนาการซับโก EX
โอเค
จากนั้นใช้เด็กนักเรียนหญิงครับ
โอเคครับ
มันจั่วการ์ด2ใบแต่ว่ามันต้องเป็นเลข2 4 6แต่นี่มันเป็นเลข 5 ได้2ใบครับ
อ๋อก็ได้แค่ 2 โอเค
อ่ะจั่ว2ใบ ใช้คู่คืนพลังงานครับทิ้งซับโกครับแล้วก็ทิ้งคอสวิชเชอร์ครับหยิบพลังงาน4ใบขึ้นมือพลังงานพื้นฐานจากนั้นครับติดพลังงานเหล็กครับให้กับซับโก
โอเค
EX ครับอ่ะผมใช้ท่าโปรยทองครับ50 101แล้วก็150 ครับ
โอเค อ่ะไปอีกตัวหนึ่ง
อ่ะเก็บ1ใบครับขึ้นมือ
เรียกว่าโดนโถมผมต้องเอานี้ขึ้นแล้วแหละหนีฟรีครับเขาเดินจั่วครับ
อ่ะ
ผู้ตัดสินครับ
<laughs> ผู้ตัดสิน
จั่ว4นะครับ1 2 3
1 2 3 4
4ติดพลังงานโอเคแล้วตีเลยครับ160แล้วผม
โอ้โหเดี๋ยวนะผมน็อกแล้วนี่
น็อกเลยครับแล้วก็ชาร์จ3ใบติดที่การ์ดอนครับ
<laughs> โอเคครับน็อกครับ
อ่ะ 2ใบ
เอาคอลเลกเดย์ขึ้นครับ จากนั้นเขา turn จั่วครับ
เขาเล็กๆขึ้นแสดงว่าคุณค้างแล้ว
ไม่ค้างครับอ่ะ
เฮ้ย
คอสวิเชอร์2ครับวาลฟี่อ่ะ
คุณมีพอเหรอ3ใบ
ทำไมจะไม่พอครับอ่ะใช้ความสามารถของบิดารุครับ
โอเค
จั่วการ์ด2ใบบนมือมี3จั่ว1จั่ว2โจมตีครับโปรยทอง1ครับ2โอเค101
โอเคครับ
เก็บครับ
ซัฟโก EX นะครับรัวมากกับการโปรยทอง
ครับผม
โอเคครับวันนี้ครับโอบูชนะไป
ครับผม
ไม่ทันจริงๆวันนี้โอเวอร์บูทก็ชนะไปได้
<laughs> ใช่ครับ
เรียกว่าดุดันมากสำหรับซาฟโก EX
โอ้โหโปรยทีใบละ50 50ครับ
เข้า turn ที่2อ่ะ คือผมร่วงแล้วนะทั้งที่ผมไม่คิดว่ามันจะสามารถได้ขนาดนี้
จริงๆเรียกว่ามือผมก็ดีด้วยแล้วก็มีการ์ดที่ช่วยเร่งด้วยครับอย่างเช่นนี่ครับเป็นการ์ด stadium นะครับเสาโปเกสต็อปนะครับช่วยดึงการ์ด item ขึ้นมือนะครับซึ่งการ์ด item เนี่ยใบที่ผมได้มาตอนช่วงแรกๆคือใบนี้เลยนะครับนี่กู้คืนพลังงานแบบพิเศษสามารถหยิบการ์ดพลังงานพื้นฐานจากกองทิ้งการ์ดสูงสุดขึ้นมา4ใบได้เลยเนี่ยทำให้โปรยทองดีเลย
แต่ต้องทิ้งก่อน2ใบพอใช้เป็นเสาโปเกสต็อปมัน combo กันดีมากทิ้งเป็นพลังงานเราชอบอยู่แล้ว
ครับผม
พอถ้าเจอกู้คืนพลังงานแบบพิเศษมันสามารถดึงคืนขึ้นมาได้
ถูกครับ
แล้วโอ้โห4ใบคือ หาอีกแค่3ใบมันก็300แล้วนะ
<laughs> ใช
สุ่ดยอดมากแล้วก็เหรียญโบนัสอีกจั่วอีกนะมัน
จั่วอีก2
ผมรู้สึกเลยว่ามันเล่นแบบไม่ยากเท่าไหร่แล้วน่าจะสนุกเลยส่วนของผมนะครับถึงจะแพ้ไปในวันนี้แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เก่งนะก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่า deck ต่อสู้มันเล่นยากแต่ตอนนี้มันเล่นง่ายมากเพราะว่ากาเบียสนะครับมันสามารถที่จะเร่งพลังงานได้แบบโอ้โหเยอะมาก3ใบเลยพลังงานต่อสู้แล้วมันวิวัฒนาการ easy มากๆใช้ไทยแค่ใบเดียวหาโปเกมอนน้ำแล้วก็หาลูกอมประหลาดก็คือวิวัฒนาการเป็นกาเบียส
ครับ
EX แล้วอันนี้ก็คือความเก่งของมันเลยนะเราสามารถที่จะเร่งพลังงานสามารถที่จะใช้ กาดอนตีแรงๆได้นะครับหรืออาจจะมี combo อื่นอีกนะจริงๆแล้วมันก็เก่งมากเหมือนกันก็เป็นโอบูนะครับที่ชนะไปกับซาฟโก EX นะครับแต่ว่าสำหรับซาฟโก EX นะครับจะเห็นว่าอันเนี้ยเล่นบีดารุใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่ว่ามันสามารถไปเล่นกับโปเกมอนอย่างวาตะชิรากะก็ได้
ตัวนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน
ใช่ตัวนี้ก็คือเป็นความสามารถขนส่งปุยฝ้ายสามารถเรียกพลังงานพื้นฐานได้ถึง2ใบขึ้นมือนั่นหมายความว่ามันคือ100 damage เลยนะถึงแม้ว่าวาตาชิรากะจะเป็นโปเกมอนหญ้าแต่นี่เป็น deck ของเหล็กเนาะ
ครับ
มันสามารถเล่นด้วยกันได้ถ้าหากว่าความสามารถหรือท่าไม้ตายต่างๆเนี่ยมันมี synergy ที่ดีมี combo ที่ดีแต่อย่างที่บูธทำมาเนี่ยเป็นฮิซุยอีไดโท
ใช่ครับ
เป็นโปเกมอนน้ำแต่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเอาพลังงานที่อยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดกลับเข้าไปใน deck ได้
ถูกครับ
อันนี้ก็คือความสนุกของโปเกมอนเลยนะครับก็คือลองไปจัดกันดูนะน่าจะมี
อา
deck ว้าวๆอยู่นะครับ
ครับผม
วันนี้ครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ